สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เขารับชมคลิป และชมโฆษณาไปด้วยนะครับ พี่น้อง เหมาทุเรียนมาสามลูกนะครับ พี่น้อง ไม่แกะไม่กรีดอีกแล้วครับ พี่น้อง โลละเจ็ดสิบบาท อันนี้โลละเจ็ดสิบบาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง เราต้องมากรีดเองนะฮะ มากรีดเองครับ โลละเจ็ดสิบบาท นะโอ้ ตัวนี้ทำไมออกอย่างเงี้ยอืมมันนี่ ลูกมันพูไม่สวย น้องเอ้ย อืม อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไหมพู ไม่ใช่ อืม แกะเองครับพี่น้อง อืม แน่ ผมได้สูตรใหม่แล้วนะแกะทุเรียน เนี่ยผมได้สูตรใหม่แล้ว นะพี่น้อง เห็นไหม น้อง <laughs> อืมเอาไว้ตั้งไหนแน่นี่พี่น้องผมได้สูตรใหม่แล้วผมเห็นแล้ว เอ้ยลูกเพิ่งแตกเอา เนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม ยุงก็เยอะ ภูไม่สวยตัวนี้ อืม โดนภูมันพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินไปด้วยครับ อืม
ดู ทำไมเยอะแยะขนาดนี้ ฮะ
นี่พี่น้อง เนี่ยเอาออกมาแล้ว อืม อันนี้มันภูมันภูไม่สวย อืม เนี่ยพี่น้องเห็นไหม <laughs> อืมอันนี้ก็กินได้เอาวานเอาไปกินก่อนเนี่ย เนี่ย อืม วิธีแกะทุเรียนพี่น้องเอ้ยได้เป็นพ่อค้าขายทุเรียนโอ้ทำไมโดนซีนเยอะ โอ้ยุงอ่ะ ดูยุงนี่ อืม วิธีแกะทุเรียน ซื้อทุเรียนโลละเจ็ดสิบบาทมาแกะเองพี่น้องเอ้ยสวยมากเลยดูดิ อือหือ แกะเองครับพี่น้องโลละเจ็ดสิบบาท อืม น้องเอ้ยดูดิ สวยไหมครับอืม นี่ลูก ซื้อมาสามลูกนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย